สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเลาะย่างหาของกินกับสาวพิมพา สาวพิมพา สาวพิมพา อันนะ
<laughs> เฮาเล่นหรือว่าเฮาเล่น
ถนนเยาวราชพี่น้อง ตลาดเก่า อันนี้ตลาดเก่าหรือตลาดใหม่เฮ้ย นี่คือตลาดเก่าพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง ย่างหาของกิน เริ่มกลับมาคึกคื้นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เริ่มกลับมากลับคืน ไปเบิ่งฝั่งนี้ เริ่มกลับมาคึกคื้นแล้วพี่น้อง คึกคื้นแต่พ่อค้ากับแม่ค้า
มันซื้อให้พี่ยงค่ะ
ไปร้านใด ร้านนั้นบ่
มันซื้อหยังก่อน
อ๋อ ร้านกับข้าวแหละพี่น้อง ร้านกับข้าว ปลาดุกตัวบักใหญ่ สาวพิมพ์ได้ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้อง <laughs> กินแต่ข้าวเหนียว <laughs> ย่างมาฮอดห้างพี่น้อง ห้างโลตัส มาหาของกิน วัดอุณหภูมิ เบิ่งสาวพิมพ์พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ ของกิน ของลดราคาพี่น้อง กิน กิน ของลดราคา มีแต่แนวหวานๆ ปลาแดกก็มีเลยพี่น้อง ปลาร้า ตำบักหุ่ง พูดสาวพิมพ์อยู่พุ้น
ใจ
<laughs>
กินกระปุกละ 17 บาทนั่นแหละ
แกงไตปลาพี่น้อง แกงไตปลากระปุกละ 17 บาท
ถูกเนาะ
ถูก มังคุดพี่น้อง
เอาบ่
เอาแล้วละอย่า สาวพิมกำลังเลือกมังคุด เลือกบ่ได้ถืกหมากแมงมันนั่น <laughs> หันมาแหน่ หันมาบอกพี่น้องดู มังคุดพี่น้อง
พี่น้อง
แก้วมังกรก็งามงามพี่น้อง แก้วมังกร แล้วแต่อยากหยัง อยากก็เอาแล้วล่ะ เลือกหมากส้มมาซะเนาะ ได้มาแล้วพี่น้อง ได้เกิบ <laughs> แต่จบคลิปเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย บายนะสาวพิม